นี่ดูดินะดูยาวเร็วนะยาวหมดนะอันนั้นมันอยู่ข้างทางนะไหนก็ไม่เก็บนะไหนมาเก็บข้างในเนาะ ผักกรูดฝรั่ง ดูสิยาวยาวกว่าโทรศัพท์ บางคนก็ชอบก้านยาวบางคนก็ชอบก้านสั้น สำหรับไหนได้หมดนะ โอ้ไม่รู้จะแน่นไปไหนดูดิกอนี้ แน่นเอียดเพื่อนๆกัน กอนี้ก็ใช้ย่อย ทุกกอค่ะทุกกออืม ดูสิ นี่ยาวแล้วเริ่มยาวแล้วเนาะ ในก็ไม่เก็บถ้ายาวแบบนี้ ผักกรูดฝรั่งครับเพื่อนๆครับผักกรูดฝรั่งค่ะ แต่ว่ากอนี้วังใหญ่วังมากเลยสิดู กำไม่รอบนะครับเพื่อนๆค่ะ อืมสวยมากเลย ถ่ายรูปก่อน ฟินฟินเลยครับฟินฟินค่ะ แน่นเอียดนะ แล้วก็อวบมากเลย เก็บทีละก้านไปชมบรรยากาศไปบ่นไป อย่าสนใจใครค่ะ ฝรั่งก็งงว่าทำอะไรอยู่ <laughs> อืม นี่ เขียวสวยเลย สวยทุกกอ ผักกรูดค่ะ โอ้ย โอ้ย